นี่เฮียโอ้โหดูดิโคตรหล่อเลย แล้วเนี่ยชุดอะไรวะ
ชุดสีชมพู
สีชมพู
ชมพูดำ
อืม
ดำชมพูขาว
แล้ววันนี้ใคร
แฟนก็ชาย
โอ้วะแล้วนี่นะชาย
อันนี้ก็ใส่ชุด
ชุดอะไรลูก
เสื้อสูท
ฮะ
เสื้อสูท
โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองแล้วเสื้อดำ
โอ้เฮีย เฮียดูดิ นี่หน้าป๊าป๊าวะเฮียโคตรหล่อเลยนะป๊าป๊า
อันนี้จับมือกัน
ไหนลูก
ตัวนี้จับมือกัน
โอ้จับมือกันด้วยว้า โอ้โหเฮีย ไหนวะเฮียวาดอะไรวะ เฮียวาดรูปใคร
อันนี้มวยไข่
ไหน
มวยไข่
โอ้ ว่ะอ๋อมวยไทยนี่
มีพ้าด้วย
โอ้เจ๋งมากเลยลูกเก่งมากเก่งมาก นี่ นี่ เสื้อโอ้โหใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ วาดรูป นักรบมวยไทยแล้วมันร้ายกาจ